สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กมาร้าน Tree House Cafe by Luck Sugar เนาะร้านนี้กิ๊กเคยมาแล้วสามค่ะเคยมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าถ่ายคลิปอะ สองครั้งเนาะ <laughs> เคยถ่ายคลิปมาสองครั้งดูบรรยากาศนะคะ เป็นร้านอาหารแล้วก็กาแฟนะคะ นี่มากับเพื่อน มากับสาวเพื่อนรักของเขา เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ ร่มรื่นสวยงามมากเลย เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะ แต่ก็มาอีกเพราะอาหารอร่อย น้ำของเรามาแล้ว ของกิ๊กคือน้ำลิ้นจี่โรสนะคะ ลิ้นจี่โรสนี่มีดอกกุหลาบด้วย ลิ้นจี่โรสเห็นไหมอะ ของสาวน้ำกระวานน้ำผึ้งมะนาวเนาะ
กะวาน น้ำกะวานไม่เคย
เออแปลกดีอะสาวลองกินสิ
สงสัยต้องอร่อยแน่เลย
เป็นไงบ้าง เอาแบบพืชผักสมุนไพรมาทำเป็นน้ำอะเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยอืมอร่อยแบบสมุนไพรอ่ะ
อร่อย น้ำกระวานนะคะ เคยกินแต่น้ำกระชายเนาะ อันนี้น้ำกระวานน้ำผึ้งมะนาวเนาะ อาหารของเรามาแล้วกะเพราไก่กรอบนะคะ นี่กะเพราไก่กรอบ ของสาวก็กะเพราไก่กรอบเหมือนกัน
แต่ไม่ไข่ดาว
สั่งเหมือนกันมันไม่มีไข่ของกิ๊กมีไข่ดาวนะคะ ไข่แดงสุกๆยำหมูยอค่ะโอ้หมูยอชิ้นใหญ่มาก น่ากินมากค่ะ อันนี้คือสลัดทูน่านะคะ น่ากินทุกอย่างอ่ะร้านเนี้ย อันนี้นะคะ นักเก็ตเฟรนช์ฟรายค่ะ นี่ก็จะเป็น มายองเนส อันนี้ซอสส้มอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เออ แล้วก็ซอสมะเขือเทศเนาะ ซอสส้มนี่มันจะเป็นซอสแครอทปะ
น่าจะ
อันนี้คือผักโขมอบชีสค่ะ กินกันสองคนจริงๆ
อืม
จริง ๆ เลยอ่ะ
อืม
กินกันสองคนจริง ๆ เลยเนี่ย แล้วสาวยังสั่งกะเพรา ไก่กรอบมาที่แบบไม่ราดข้าวอีก
ติดใจ
สาวบอกติดใจอร่อยมาก ก็ไม่เคยกินเนาะสมมติว่าจะกินเป็นหมูกรอบเนาะ
ไม่รู้นะว่าไก่กรอบอืม
หมูกรอบหมูกรอบผัดกะเพรานี่เออเนี่ยไก่กรอบ อร่อย